องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมคำสอน พระสงฆ์สาวก บารมีคุณพระศรีรัตนตรัยปกปักรักษาคุ้มครองร่มโพธิ์ทอง แห่งประธานฝ่ายสงฆ์ พระครูศรัทธาบุญญกิจ เจ้าคณะตำบลปลายกลัดเจ้าวาดวัดทางหลวง รักษาการแทนเจ้าวาดวัดบางซ้ายใน ประธานคณะกรรมการครับคุณสมชัยหาราวี คณะกรรมการทุกๆท่านที่จัดงาน หาทีมงานการแสดงของอดิเทพฟ้ารุ่งมาในงานปิดทองหลวงปู่ยวง ชั้นโทหลวงพ่อไวยอินทวังโสขอได้รับความขอบคุณจากผู้บริหารทีมงานคุณพี่ปัญญาดวงใจพระเอกคู่นำผู้น้องอดิเทพพระเอกผู้นำคู่พี่น้องแบดฟ้ารุ่งโบอัญมณีและศิลปินในทีมงานพร้อมทั้งวงดนตรีปี่พาทย์ออฟแอฟดนตรีไทยคุณตาสังพระไลท์แอนด์ซาวขอให้รวย
ยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายแฟนบูมลาก่อนลาก่อนลาก่อน
อ๋อฮะ